โอ้
โอ้ ตั๋วใหญ่เว้ย
ตั๋วใหญ่เหรอ ลองถามเปิ้นนะ
ปี้ ปลาดุกปิ้งตั๋วเต้าใด
บ่ฮู้อะค่ะ บ่ฮู้ราคาเปิ้น
เออ แล้วคนขายไปไหนฮะ
สักกำบ่ฮู้
เออ
สักกำอาจจะ
เออ
รอสักกำ
คนขายไปอยู่ นั่งรอเนี่ยบ่
นั่งรอเนี่ยก่ะ ไหนๆ ก็มาแล้ว อีฟั่งปิ๊กไปไหน
เออ เอาบ่า มาบ่ได้ก็ได้ซื้อมาละ อ๋อเหรอ แม่นเหรอ ใช่
ใช่
พอดีเลย มีตี้หนักเลยแหละ
อ๋อ ครับผม ปลาดุก
เนี่ย ปลาดุก
โอ้ ตัวอันนี้ตั๋ว มันเอา เลือกเอาตั๋วแม่ไปใช้ อันนี้มีก้าหนวด มันเป๋นตั๋วปู
ใส่มันเต๊อะ ไอ้คิงบ่ต้องฮักเลียด
ก็มันมีก้าหนวด
ปลาดุกมันก็มีหนวดกะไอ้ควาย
อ้าว เขาเอาตั๋วแม่
มีไข่
เขาเอาตั๋วแม่ก่ะ มันมีไข่ มีก้าหนวด บ่เอา บ่เอาเต๊อะไป เอาก่อ
เพราะคิงไปไก๋ๆ ตี๋นแฮะ
อ่ะ เอาก็เอา
ซื้อปลาดุกปิ้ง
ครับ
มันก็มีหนวดกะบ่าไอ้ควาย
เออ ครับผม เอาตั๋วครับผม ตั๋วปูก็ได้เนาะ
แม่บ่เอาเนาะ
ตั๋วแม่บ่เอาเนาะ